ครับผม สวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว เป็นแนวทาง1 กันยา ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกครั้งทุกคลิปด้วย ใบนี้ก็เป็นแนวทางเต็มล่างนะ เต็มล่าง ท่านนี้ก็แบ่งปัน7ตัว7เต็มนะ ท่านก็แบ่งปันเต็ม4แบ่งปันเต็ม4นะ และก็เต็ม7เต็ม4เต็ม7เต็ม8เต็ม2เต็ม5เต็ม6เต็ม9นะ แบ่งปัน7ตัว7เต็ม เป็นแนวทางเต็มล่าง ไปต่อกันนะต่อไปท่านนี้ ชนพล ดับเต็มรวม ดับเต็มรวมบุญ ท่านก็แบ่งปันดับเต็ม ดับเต็ม5ดับเต็ม6ท่านก็แบ่งปันดับ2ตัว2เต็ม เต็มรวมบุญเต็ม110หน่วย ก็ ขอบคุณอย่างมากครับนะแนวทาง ท่านผู้ชมครับก็ยินดีด้วยนะท่านใดที่สอบผ่าน ก็ยินดีด้วยจริงๆนะ ต่อไปครับใบนี้10ล่าง10ล่าง แบบ4ตัวนะ10ล่าง แบบ4ตัว แนวทางที่ผ่านมาก็มีผ่านมีหลุดบ้างนะ แนวทางใหม่นี้ก็ แบ่งปัน2 4 8 5 2 4 8 5นะ ก็แบ่งปัน4ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆเลยข้อมูลที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไปครับท่านผู้ชม ใบนี้ ท่านนี้นะก็แบ่งปันแนวทาง110หน่วยแบบ4ตัว แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี่ก็ แบ่งปันอีกแล้วนะส่วนนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน7 1 3 4 7 1 3 และก็4แบ่งปัน4ตัว เป็นแนวทาง แนวทางที่แล้วก็8 2 4 5ก็ผ่าน8นะ ผ่าน8หลักร้อยนะ0 4 1ก็ผ่าน1ผ่าน4 3 3 6ก็ผ่าน3 5 0 3ก็ผ่าน0ผ่าน3นะ ผ่าน0ผ่าน3แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน7 1 3 4 7 1 3 4ขอบคุณมาก ต่อไปครับท่านผู้ชม ใบนี้นะ ก็คู่ ตดโบน เลขลา เลขลา ก็แนวทางที่แล้วนะฝั่งซ้ายมือนะฝั่งซ้ายมือก็ เป็นแนวทางที่ผ่านมา สรุปแล้วก็ผ่านนะ ผ่าน7 6 8 6นะ ก็8 6 7ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับท่านผู้ชม ก็แบ่งปัน7 8 9จับคู่กับ4 5 6จับคู่7 4 7 6 7 5 8 4 8 5 8 6 9 4 9 5 9 6นะ ก็แบ่งปันรวม9ชุด คู่ตดโบนเนาะ ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆครับท่านแนวทางนะ แนวทางที่แบ่งปัน ไปต่อกันครับท่านใบนี้ ใบนี้ก็ แบ่งปัน วิ่ง3ตัวบนล่างวิ่ง3ตัวบนล่างนะ ท่านนี้ก็ แบ่งปันแนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านมีหลุดบ้างนะ แนวทางที่แล้วก็หลุดนะท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ก็ แบ่งปัน901 901นะ แนวทางวิ่ง บนล่างแนวทางที่แล้วก็หลุดนะ ยังไงก็ ขอบคุณจริงๆนะแนวทาง ที่แบ่งปัน อย่างเร็วๆทันใจด้วยนะ ต่อไปครับท่านผู้ชมนะใบนี้ ก็แบ่งปันคู่2ตัว คู่2ตัวนะท่าน แบ่งปันวิ่งตัวเดียวแล้วก็จับคู่เป็นแนวทางนะ เราไปชมแนวทางที่ผ่านมากันบ้างนะ ก็สรุปแล้วก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของข้อมูลก็แบ่งปันอีกแล้วนะแนวทางที่แล้วก็แบ่งปัน2ตัวเดียว แบ่งปัน2ตัวเดียวก็ผ่านนะท่านแนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านเช่นกันนะ แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปัน4นะแบ่งปัน4 1ตัว จับคู่4 2 4 2 4 9 4 5นะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน3คู่เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไปครับผมนะ ใบนี้ วิ นะท่าน ท่านวิก็แบ่งปันนะ แนวทางเด่นบนก็ แบ่งปัน4นะแบ่งปัน4รอง39แล้วก็ คู่ต้นบนนะ43 49 39 42 43 43 49 39 42นะท่านเด่น4รอง39นะ และก็เด่นล่าง8รอง15ครับนะ เราไปชมคู่ล่างกันบ้าง คู่ล่างก็แบ่งปาน8 1 8 5 1 5 2 1ดับโบน0ดับโบน0ตัวเดียวเนาะ ก็แนวทาง วินะท่านวิเจ้าของข้อมูลนะ ขอบคุณอย่างแรงเลยแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ครับนะ ใบนี้ครบล่าง ครบล่างนะ ก็แนวทางที่ผ่านมาก็มีหลุดบ้างนะ มีหลุดมีผ่านบ้าง แนวทางใหม่นี้ครับผมนะท่านเบ่งปัน621578นะ621578แนวทางที่แล้วก็ครบนะ28นะผ่าน ก็เป็นแนวทางครบล่าง บางครั้งก็ผ่านตัวเดียวนะ บางครั้งก็ครบนะท่านผู้ชม ยังไงก็ขอขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทาง ดับเด่นนะ ดับเด่นบนนะ ก็ ฝั่งซ้ายเด่นบนฝั่งขวาดับ ฝั่งซ้ายเด่นฝั่งขวาดับนะ เด่น2ตัวดับตัวเดียว ดับ1ตัว ส่วนนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วนะที่ผ่านมาครับท่าน แนวทางใหม่นี้ครับตัวได้ มีหลุดบ้างนะมีหลุดบ้างเนาะ แนวทางใหม่นี้ครับท่าน ก็แบ่งปัน58 58นะ แบ่งปัน58ดับ6นะ ดับ6นะ และก็เด่น5กับ8ก็แบ่งปัน2ตัวเด่นบนเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ข้อมูลที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ไปต่อกันเลยท่านผู้ชมใบนี้ก็แนวทางเต้มรวม2ตัวบน10หน่วย เต้มรวม2ตัวบน10หน่วย ก็แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะผ่านนะผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปันอีกแล้วนะแบ่งปันอีกแล้ว901235 901235นะ ก็แบ่งปัน7ตัวนะท่านแบ่งปัน7ตัวเป็นแนวทาง7ตัวนะ7แต้ม7ตัว7แต้มนะ แต้มมารวม10หน่วยนะแต้มมารวม10หน่วย ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆเลยแนวทางที่ แบ่งปันอย่าง เร็วทันใจ ถ้าผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งคอมเมนต์ โดยครับผมต่อไปครับใบนี้ดับโบนตัวเดียวเนาะ รัชนุชนะท่าน ท่านรัชนุชก็แบ่งปันดับโบน1ตัวเป็นแนวทางด้วย แบ่งปันดับ5นะ แบ่งปันดับ5ตัวเดียวเนาะ แนวทางที่ผ่านมาก็มีหลุดบ้างนะ มีหลุดบ้างแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ5ตัวเดียวนะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูลนะ แนวทางที่แล้วก็ดาบ5แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดาบ5ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะ เราเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณนะท่าน ขอบคุณมากเลยนะ แล้วก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูล และก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะที่เป็นกำลังใจ กำลังเจอมาโดยตลอดด้วยครับผม ก็ขอสวัสดีครับ